ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tanดั้มซิ่งนะครับผม
ซิ่งเออสองครั้งเหรอ
อ่ะ มา
มีสองแสน
พูดครั้งเดียวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวโอ้ม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VPCU ครับผม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ FC
สวัสดีครับบ่าวไตไส้ลุงไส้แล้ว
มาถึงแล้วก็เดี๋ยวลุยเลย
ขอ
ครับผมนะไตไส้
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไทโซดัมซิ่ง
นะ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ซียู
อย่า
เอาทุกอย่างเลยนี่ว่า
เอาเลยจัดไป
เออ ให้มันรู้ไปเลยใครใคร
เอามา อันนี้กัปตันบอกว่า โอ้โห คันไม้คันมือ
ครับผม
บ่าวไทโซดัมซิ่งซียูสวัสดีครับ
นะเห็นแล้วบอกว่าโอ้โหอยาก จะจัดการหน่อย
อ๋อเนาะใช้บันไดเอา
โอเค
อืมอ่า
ก็ได้เนาะ
บันไดก็ได้
อ่าครับ
ครับผม
แต่น้องบอกว่าอยาก
รอครับรอรอคุณนะคุณใด
อ่ะ
หรือว่าสบายดีทุกทุกๆท่านนะครับ FC
จุกจุจันนะฮะ มาเลย
เดี๋ยวผมเพิ่มแสงแป๊บนึง
ก็
ครับผม
กัปตันบอกว่าร้อนวิชาหนักนะครับผมก็จัดหน่อยนะ
กลัวมองไม่เห็น
ร้อน
นะ
ใช
แดดด้วยแหละ ไม่ได้ร้อนวิชาอย่างเดียว
่กลับไปพักสองวันแล้ว
เอาเดี๋ยวได้ร่มไปใจร่มมะม่วงเลย
อุ้ยดีนะมีร่มมะม่วงตรงนี้
โชคดีที่มีร่มมะม่วงนะ
ใช่ใช่
นะไม่มีนะพี่น้องเอ้ย
สบายเลยนะ
ถ้าไม่มีนี่แย่เลย
งานเข้าอ่ะอ่าเดี๋ยวพี่เตรียมไว้ให้
เดี๋ยวตัดเนี่ยเนี่ยนี่ทานครับเนี่ย
ทิ้งใส่เสาเลยได้ไหมเนี่ย
ได้นะ
นี่เตรียมตัวนี้
แล้วตอนนี้ก็ถ้าก็จะโชว์เชื่อมไปใช่ไหม
นี่
ตัวนี้บอก
อ่าตัวนี้นี่นี่สามอันข้างหลังนี่
ตัวนี้แล้วเนาะ
เออโอเคก็ไม่รอช้านะครับผมลุยเลย
ขอแน่นๆหน่อยนะ
โอเคเอา
ว่าจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อสักทีเลย
เอาไปเลยมีเยอะแยะ
อะไรวะตา
แว่นแว่นแว่น
แว่นตา
เออเอา
พร้อมอะไรบอก รอจอบกดอยู่
โอ้คนคนรอจอเปิดเครื่องให้ก็มี
ครับผมพร้อมนะครับเปิดเลยครับ
เดี๋ยวนี้มีไม่ตายมีมีขาขาเดียวเนี่ย
ฮะ
ไม่ตายขาเดียวก็มีในขลังนี่
มีมี
เหรอ
เหน็บหูข้างเดียวก็มี
เออได้มามีหมดเลย
เปิดเลยครับ
เลยเลยนะ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวพี่ดูตำแหน่งให้นะ ครับผม คือมาร์กเส้นไว้อยู่
มาทวารนะทวารเลย
นี่แหละ
โหแน่นเลยเนาะ
อ่ากดลงเลย
นั่นเลยจบเก็บงานเลย
ไฟไฟไม่ดูดเนาะ
ไม่ดูเอาถุงมือไหมล่ะ
อ่าไฟแรงไม่ต้องบอกนะไออาศีตรงไอ้ตรงอาศีเนาะ
ใช่
แต่เป็นบ้านไม้ต้องเล็งอาศีนะจุดนี้ตอนนี้นะ
สำคัญแล้ว
อาจจะเล็งอาศีเลยแต่มีเล็กตรงนั้นแหละ
อืมอยู่เทคเดียว
แตกเดียวอยู่เหรอแตกละตันเลยเหรอ
ครับผม
จริงๆต้องดันต้องกดเลยแต่มันมันโอเคแล้วเหล็กมัน
เห็นเล็กไหมฮะเล็กตรงอยู่
ดันไหม
มันสวยแล้วสวยแล้ว
ถ้าเป็นบ้านไม้ต้องเล็งตลอดตรงนี้
บ้านไม้ต้องงัดกันหน้าดำหน้าแดงเลยเหรอ
ใช่
ดึงเข้าดึงออก
เสียงมาแปลก
เสียงเสียงดีเสียงดี
พื้นที่พื้นที่เชื่อมมันน้อยเนาะเชื่อมพลังด้วย
นี่ฮะก็เป็นการเชื่อมเก็บเนาะเพราะว่าด้านหน้าเชื่อมไปแล้วนะฮะทุกท่านเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวไล่เก็บงานเนาะเก็บเชือกให้หมดอ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวคือเอาเปขึ้นทางนี้
ต่อแปรก่อนเนาะ
เออ
แปรวางหัวท้ายเท่าไรนะลูกพี่นี่ห้าเมตรสามสิบเบาะ
ทั้งหมดเหรอ
ใช้แปรจากตัวหกตัวเบาะ
ห้าไม่สามสิบเอ้ยห้าไม่เท่าไหร่วะ เอาไหมเอาห้าสิบ
ฮะ
เอาไหมห้าสิบ
ใช้แปรหกตัวเก้าสิบเซนพอดีเลย
ใส่ขี้เลยเจ็ดเอาเจ็ดเจ็ดเนาะ
เจ็ดบ่
เออ
สวยเลยแล้ว
เปเขาให้ตามหลักการให้ใช้เลขขี้ขี้หมดอะ
เลขขี้เนาะ
เปอาจารย์ทานอะไรก็ช่างอะเลขขี้หมดอะ
อืม
เพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
ขั้นบันไดก็ต้องขี้
แน่นไปนึงเอาไปตามนู้นไปหน่อย
นะนั่นแหละเป็นไงไปเรื่อยโอ้ไอ้คุยนะ
ฮะ
คู่อะผี ขี้อะคน
อ๋อเหรอ
เออ
จริงเหรอ
แต่ขี้อะเหม็นเพราะว่านะ
เออ ใช่มาก
เออ
เอาไงเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปหน่อยนะ
เอาโอ้ เดี๋ยวกว้างใหญ่กว้างมากอีกนะดูแล้วกว้างเลยรับรอง
กว้างเลย
ราคาถ้าเอาของในร้านเก่าเข้าไปเนี่ยเอาเนาะเลยเนี่ย
ได้อยู่มุมเดียว
ต้อง ต้องไปหาซื้อพวก อะไรใหญ่ๆเข้ามาตุ๊กตาตุ๊กตาให้มันดู
เออลังหาลังเก่าๆของผมเก็บผมก็กองกองไว้ตั้งไว้ตั้งไว้พับตั้งไว้มันจะได้ดูเยอะไง
เออ ใช่ เออ
ถังนงถังน้ำผมก็จับยัดเข้าในนี้หมดแหละ
เออเออ เออเออธนาเข้ามาธนาเข้ามา
เออ
มันได้แบบ
กว้างหรอกพอดีเลย
ดูเต็มร้านไง ยะเขาเยอะส่วนมากยะในในร้านเขามา
ใช่ขยะก็ตั้งไว้ในนี้แหละจะได้พอดีเหมือนเหมือนของเยอะไง
เออ ใช่
เหมือนของเยอะ
ไอ้ดูดูเป็นร้านค้าแบบอลังการหน่อย เราต้องหาอะไรเป็นเป็น signature ของร้านอะ
คืออะไรล่ะ
อะไรช่างสักอย่างหนึ่งอะ
อยู่
ได้ปะอ้าวตัวนี้เลย
เบียร์วุ้นอะ
ยังอยู่ครับ
เอาเบียร์วุ้นเลยไอ้กี้
กลางเสาเลยตัวนี้ ฮะ
เบียร์เบียร์วุ้น
เบียร์วุ้น
อ่า
โอ้ย
เพราะเบียร์วุ้นเบียร์บางวุ้นยังไม่มีนะแต่ว่าเรานะไม่ขายไม่โอ้นี่กี้ไม่ขายเบียร์เนาะ
ไม่ขายผมไม่ขายเหล้าขายเบียร์
เออ
ผมกลัวคุณเซ็น
อ๋อ
ลงเสาเลยเหรอครับ
เออกลางเสาเลย
เออ
กลางเสาเลย
กลางไหมเนี่ย
เห็นไหมซ้ายอีกหน่อยหนึงโอเค นั่นแหละ
เดี๋ยวเนาะ
ได้เลย
แค่นี้ก่อน
ได้เลย
ไอ้ไหนมาเหรอไม่ใช่
ไม่ไม่ไหวแล้ว พักผ่อนก่อน
เออคนนั้น
รับมาก่อนนะครับ FC
ลูกสาวลาหน้าก็ใหญ่กว่าไผ
เออ จากกระบะไม่รู้รอง
ฮะเจ้าห้องหาเขาเห็นอย่างเดียวนี้
รู้อะ
เดี๋ยวเขาจอดแล้วก็งานเข้าไอ้เจ้านั่นโอ้พวกนี้ขึ้นนักเลงแทบเขาวายอีกได้หันรู้จักเขาหรือเปล่าล่ะ
อืม รู้ก็อย่างเดียว
เอาแล้วลูกพี่เรา
โอ้ย้อนแสงเนาะ
น้องกับตัน
แสงมันอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปกินข้างๆสักหน่อย
อ่ะ ตัวนี้
ฮะ กินเหล็กเหรอ
กินเลยกินเลย
โอ
ลุยลุย้ลุย
มาขึ้นมา
หันหน้ามาหน่อย สามสี่ โอเค ตามเวลาทำไมมันชอบแบบนี้
แบบลวดปะ
ครับผมถือรวดสักหน่อยก็ได้
หึอยู่ไหนอะอ๋อแว่นตาโคตรเท่เลยอะ
ใช่ลืมแว่นพี่เอกเมื่อกี้
เท่เหรอ
ใช่ แว่นตาแบบเหมือนไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ย ไปเที่ยวภูเขาอะ
ดูดีเลยเหรอ่ะ
ใช่ แว่นตาดูดีมาก
เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
วันนี้วันหวยออกแล้วนี่
เอาเหรอ
วันนี้วัน
รู้เหรอ
พยาโอ้
หวยออก
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ เราไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ
เหรอ
โอ้
อายุสิบหกเหรอ
ต้องอวยพร วันนี้พี่เอกต้องอวยพรให้หนูด้วยนะ
อ๋อขอให้โชคดีนะหนู
ไม่ใช่
เหรอ
ยังไงอะ
หา
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to
อะไร
อืมอืม
you Happy birthday Happy birthday
โอ้โห มีกองเชียร์ด้วย
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดจ้า
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยนะวันนี้นะ
อายุปีอายุสี่สิบเหรอ
สาธุค่ะ
อ่า
ขอให้ถูกหวย
สี่สิบเหรอ
จ้า
ฮะ
อายุครบแปดสิบแล้วน้องไอซ์
สี่สิบยัง
ยี่สิบสอง สองสอง
พี่บ่าวก็พูดไปนะน้องอายุยัง
อุ้ย สองสอง
สองสอง
หวยออกได้ยัง
เฮ้ย
เหรอ
อ่ะสองสอง
หวยเบิ้ลด้วยอ่ะ
เออ
โอ้โหเสียดายเนาะบอกเช้าไป
เลขเบิ้ล
อือหือพี่เอก
ไม่งั้นอาจจะจัดซะหน่อย
เออ
ตรงกับเลขทูบด้วยนะ
เหรอ
อ้าว
เก้าสองสอง
โอ้
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อะไร
เลขทูบน้องไออ่ะ ที่ไปบ้านห้องวันนั้นอ่ะเก้าสองสอง
เก้าสองสองอ่ะฮะ
อุ้ยอุ้ยขนลุกเลย
โอ้
อ้าวแนวทาง
อะไรจะเป๊ะขนาดนี้เก้าสองสอง
นี่สองปีอะไร
ใช
หลาย่เรื่องเลยนะที่มันเป๊ะอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นเป็นน้องเบาสองปีเอง
โอ้
ฮะ
น้องลุงบ่าวสองปีเอง ไม่ถ้าหักลุงบ่าวออกอีกสิบสิบห้าปีนะ
โอ้โห
อืม
เชื่อได้ไหมเนี่ย
โอ้ยแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยวันนี้
รุ่นพ่อเขาแล้วยังจะเรียกว่าน้องอีกโอ้ยหัวใหญ่เอ้ย
เฮ้ย
พ่อทอน
โอเค
สุดยอด สุดยอด
อ่ะ
ไม่เจ็บเลยเจ็บ
โอ้โห
ปิดได้
ปวดเลย
ฮะ
ปิดได้
โอเค
อีกตัวหนึ่ง
เอาเอาให้เอาให้
อีกตัวหนึ่งเอาจบเลยเหรอ
ใช่อีกตัวหนึ่งเลย
เสร็จเลยเนาะ
เสร็จเลย
โอเคสวย
โอเค จัด
ปีลูกบ่าวก็สองสองเท่าของอะไร
โอ้สวยเลย เดี๋ยวพอแล้วนะเนี่ย
เอออายุคือตัวเลข
ล็อกเลยเนาะ
ยี่สิบสองบวกยี่สิบสองใช่ไหม
เอา อ่านั่น
เนาะ
เอาไปหน่อยนึง โอเคอ่ะ
จับได้ไหมพี่เอก
ได้
ได้อยู่เนาะ
เออเออเอา
อืม
นิดหน่อยเป็นไร สวย
เมื่อวานพี่เอเชื่อม
ใส่ไปก่อน
สวย
โอ้ยแก้มแดงน่ารักตั้งนานแล้ว
เหรอ
หน้าไม่ได้ใส่โม่งวาน
เจ็บคอแล้วหัวเราะพี่เอกอยู่เมื่อวาน
อืมอ่ะก็
กลมป๊อกหน้าแดงนี่น่ารัก
วันนี้นะฮะทุกท่าน เป็นวันเกิด
ใช่ไหม
เชียว
ของน้องไอซ์นะฮะขอขอน้องไอซ์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เอาเอา
สาธุค่ะ
นะฮะทุกท่านนั่นเองนะ ไม่รางวัลที่หนึ่งก็ขอให้
ได้ผมซื้อรางวัลที่หนึ่งไว้ใบหนึ่ง
อ่าใช
ใช
ใช่ไหม่
่
ใช่
ซื้อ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 เปล่า
สาธุสาธุนะขอให้โชคดีกัน
ซื้อจริง
ซื้อใบเดียว
ทุกคนนะ FC ทุกท่านด้วยนะฮะ
อ๋อนี่ไม่ซื้อ
อื
ซื้อ
ม
สวัสดี
ใบเดียว ไม่
เรา
ครับ
ซื้อเยอะ
ถ้าถูกมานี่เราแย่เลยเราไม่ได้ตามเลยนะไม่
ใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับครับ
รางวัลที่หนึ่งจะไปไหนเชียวอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
อ่า
ใช
เดี๋ยวเสร็จ่ไปข้างนึง
เออ
เดี๋ยวเลื่อนไปข้างนึงก่อน
ฮะ อีกข้างหนึ่งเหรอ
คลิปนี้ก็เอาให้จบในจุดนี้เลย
อ่า
จัดไป
คลิปต่อไปก็ได้ไปจุดหมาย
อือฮึ
เดี๋ยวจะถ่าย
กำลังร้อนวิชาอยู่ตอน
ถ่ายอยู่เหรอ
อืม
เย่
พูดเลยว่างนะ
ไม่ใช่
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องไอซ์นะครับเป็นปีก็เมื่อกี้พี่เอกก็อวยพรวันเกิดให้นะ
ใช่ ถ้าเมื่อกี้ลืมถ่ายคลิปแม่น้องกัปตันร้องเพลง Happy Birthday ถ้าเขาร้องนี่ โอ้โห
เหรอ
สนุกเลยนะเขาร้องอ่ะ
แล้วไม่ได้ถ่ายเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
โอ้ โหแม่คุณ
เขาร้องสนุกเลยนะน้องกัปตันอ่ะ มันแบบ Happy Birthday แบบ hardcore อ่ะ
เออ สายสาย hardcore นะ
ใช่
ยาเจ้าดีมาก
ฮะ
ยาดีมาก
ยาดีเหรอ หายเจ็บท้องเหรอ นั่นบอกแล้วท้องอืดรู้เรื่อง
อยู่อยู่ดีมากเลย หิวเลย
เออลืมเอายาแม่มารุ่นนี้ให้แม่เลยเนาะ
นี่หิวเลย
อืมอยู่ อยู่ครับอยู่
อยู่แล้วเหรอ
เอาชัวร์นะ
ปิดได้ยัง
เดี๋ยวตรงนี้นิดนึง
เจ้าดีมาแบบนี้แล้ว
เรียบร้อยครับผม
ปิดเลยครับ
ครับผมล่าสุดก็เสร็จไปอีกหนึ่งจุดเนาะ
อือฮึ
ร้านใหม่ของพี่เอกนะครับ
ครับ
ก็มาถึงไม่รอช้าครับผมลุยงานทันทีนะ
อือฮึ
ลุ้นว่าวันนี้เราจะเสร็จไปถึงจุดไหนบ้างเนาะ
ใช่
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ